ไม่มีใครคิดว่าเมื่อบอดี้การ์ดของครอบครัวแอนถูกฆ่าตายและศพเกลื่อนไปทั่วสถานที่ใครบางคนยังคงกล้าที่จะเดินผ่านประตูนั้น ลุงฉางเซิงผู้หยิ่งผยองโกรธมากเมื่อได้ยินเสียงเยาะเย้ยและเขาก็หันไปรอบๆทันทีเพื่อดูว่าไอ้ที่สิ้นหวังคนไหนกล้าเรียกตัวเองว่าสุนัขแก่ และทั้งหลี่เหยาหลินและครอบครัวอันก็รับรู้ถึงเสียงที่คุ้นเคยนี้ในทันที หลี่หยาหลินรู้ว่าเป็นเย่เฉินที่มา และตระกูลอันก็รู้ด้วยว่านี่คือการมาถึงของผู้มีพระคุณของพวกเขา แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะได้ยินเสียงของเย่เชนแต่พวกเขาก็อยู่ในอารมณ์ที่แตกต่างกันมาก หลี่หยาหลินรู้มานานแล้วว่าเย่เฉินจะมาแน่นอนและคิดในใจว่าเย่เฉินเย่เฉินในที่สุดคุณก็ปรากฏตัวขึ้น ถ้าคุณมาไม่กี่วินาทีต่อมาชีวิตของฉันโอลี่จะถูกทิ้งไว้ที่นี่ ครอบครัวแอนมีเพียงสี่คำในใจของพวกเขาในเวลานี้ การอยู่รอดจากความตาย พวกเขารู้ว่าผู้มีพระคุณของพวกเขามีพลังมากและถ้าเขามาพวกเขาจะรอด นอกเหนือจากคำว่าการอยู่รอด แล้วในไม่ช้าครอบครัวแอนก็มีความคิดอื่นในใจของพวกเขาและนั่นคือ ฉันสงสัยว่าฉันจะโชคดีพอที่จะเห็นใบหน้าที่แท้จริงของผู้มีพระคุณของฉันในครั้งนี้หรือไม่ ดังนั้นครอบครัวแอนและลุงฉางเชงต่างก็มองไปที่ประตูอย่างพร้อมเพรียงกันต้องการดูว่าผู้มาเยือนมีลักษณะอย่างไร ในขณะนี้พวกเขาได้ยินเพียงรอยเท้าของเย่เชนข้ามประตูทางเข้าและรอยเท้าเหล่านั้นไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปไม่แน่นเกินไปทุกย่างก้าวดูสงบและมั่นคงเป็นพิเศษ ครอบครัวอันกำลังรอด้วยลมหายใจที่ค้างคาอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่หัวใจของลุงฉางเซิงก็แน่นขึ้นเช่นกัน เพราะแม้ว่าเขาจะยังไม่เห็นผู้มาเยือน แต่หัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกตึงเครียดที่อธิบายไม่ได้ เมื่อเสียงฝีเท้าคืบคลานเข้ามาเย่เฉินซึ่งสวมชุดสีดำเดินเข้ามาจากปลายโถงทางเข้า วันนี้เย่เฉินไม่ได้ปิดไฟและเขาไม่ได้ปิดบังใบหน้า เมื่อเขาปรากฏตัวต่อหน้าครอบครัวแอนและลุงฉางเชงด้วยใบหน้าที่แท้จริงของเขาคนหลังทั้งหมดสูดอากาศเย็นและพวกเขาทั้งหมดก็ตากว้างและเต็มไปด้วยความสยองขวัญ ลุงฉางเซิงไม่เชื่อสายตาตัวเองขณะที่เขาโพล่งออกมาด้วยความตกใจ เย่ฉางหยาง คุณยังมีชีวิตอยู่ หญิงชราแห่งตระกูลอันอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาว่า ฉางหญิง นี่ฉางหญิงจริงหรือ ชายชราแอนกิชานสับสนสมองทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะลัดวงจรในขณะที่เขาพูดโดยไม่รู้ตัวว่าผู้มีพระคุณของเราคือชางอิงจริงหรือ นี้เป็นไปได้อย่างไร เขามีชัดเจน ไม่น่าแปลกใจที่ตระกูลอันไม่รู้จักเย่เฉิน ในอีกด้านหนึ่งเย่เชนดูเหมือนพ่อของเขามากและสำหรับตระกูลแอนเย่ฉางเย่ที่พวกเขารู้จักคือเย่ฉางเย่ในช่วงปลายทศวรรษที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นๆดังนั้นความทรงจำที่เย่ฉางเย่ทิ้งไว้กับพวกเขาก่อนที่เขาจะจากไปเกือบจะเหมือนกับเย่เชนในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นร่างของเขารูปลักษณ์ของเขาหรืออายุที่ดูเหมือนของเขา ในทางกลับกันเย่เฉินหายตัวไปเมื่อเขาอายุแปดขวบและรูปร่างหน้าตาของเขาในเวลานั้นมีความคล้ายคลึงกับปัจจุบันเท่านั้นพวกเขาไม่รู้ว่าเย่เฉินจะเป็นอย่างไรถ้าเขามีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ ดังนั้นจึงเป็นปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณของพวกเขาที่ฝูงชนพาเขาไปหาเย่ฉางหยิงในภวังค์ ในขณะนี้เย่เชนยืนอยู่ต่อหน้าฝูงชนโดยที่ศีรษะของเขาสูงและพูดเสียงดังทีละคำว่าฉันไม่ใช่เย่ชางอิง ฉันเป็นลูกชายของเขาเย่เฉินอะไรนะ ทั้งตระกูลอันและลุงฉางเซิงต่างงุนงงอยู่ในเวลานี้ คำพูดของเย่เฉินเป็นเหมือนฟ้าร้องที่น่าตกใจที่สั่นสะเทือนจินหลิงเมื่อสองวันก่อนระเบิดในใจของพวกเขาโดยตรง หญิงชราหลั่งน้ำตาทันทีและมองไปที่เย่เฉินร้องไห้ออกมาเฉินเอ๋อ คุณเฉินเอ๋อเธอเป็นเฉินเอ๋อจริงๆเหรอ ชายชรากอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาเมื่อเขามองไปที่เย่เฉินซึ่งวิสัยทัศน์ของเขาเบลอและบิดเบี้ยวอย่างสมบูรณ์และสำลักเมื่อเขาถามว่าเฉินเอ๋อ จริงหรือ ลุงสามคนของเขารวมถึงพี่สะใภ้ของเขาก็น้ำตาไหลเช่นกันณจุดนี้พวกเขาไม่เคยฝันว่าเย่เฉินซึ่งค้นหามา ยี่สิบ ปีจะปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาตามข้อตกลงของเขาเอง และยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าเย่เฉินซึ่งมองหามา ยี่สิบ ปีจะเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตครอบครัวอันไว้เมื่อนานมาแล้ว ขณะที่เขาดูน้ำตาของสมาชิกในครอบครัวแอนกลิ้งลงทีละคนอารมณ์ของเย่เชนนั้นซับซ้อนมากในขณะนี้ ในใจของเขาครอบครัวแอนเป็นครอบครัวของเขาเองและเลือดก็ข้นกว่าน้ำซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงช่วยครอบครัวแอนจากไฟสองครั้งและสามครั้ง อย่างไรก็ตามในใจของเขาสมาชิกในครอบครัวแอนมีความเกลียดชังที่ไม่อาจให้อภัยได้เช่นเดียวกับสมาชิกในครอบครัวเย่ เขาเกลียดตระกูลเย่เพราะตระกูลเย่บังคับให้พ่อแม่ของเขาออกจากเหยียนจิงและในที่สุดก็ตายในจินหลิงเพื่อประโยชน์ของตนเองในตอนนั้น เขาเกลียดตระกูลอันเพราะตั้งแต่ต้นจนจบตระกูลอันไม่เคยเงยหน้ามองพ่อของเขาและเมื่อพ่อแม่ของเขาถูกตระกูลเย่บังคับให้ออกครอบครัวอันก็ไม่เคยให้ความช่วยเหลือ การที่เขาคืนดีกับตระกูลเย่เพราะเย่จงฉวนไตร่ตรองถึงความผิดพลาดของเขาในตอนนั้นและคิดที่จะตายเพื่อปกป้องสุสานและศักดิ์ศรีของพ่อแม่เมื่อแวนเบรกเกอร์ฆ่าเขาที่เย่ลิ่งชาน และในใจของเขาปมในใจของเขาที่มีต่อตระกูลอันยังไม่ได้เปิด ในขณะนี้ลุงฉางเซิงผลักหลี่หยาหลินออกไปหันร่างของเขาไปอย่างสมบูรณ์มองไปที่เย่เฉินหัวเราะอย่างดุเดือดและพูดอย่างสนุกสนานว่าดังนั้นมันเป็นลูกชายของเย่ฉางหยิงไม่น่าแปลกใจที่เขาดูเหมือนเขามากเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนฉันปล่อยให้คุณหนีไปฉันไม่ได้คาดหวังว่า ยี่สิบ ปีต่อมาคุณจะกลับมาด้วยตัวเอง ทันใดนั้นดวงตาของเย่เฉินก็เปื้อนเลือดและเสียงของเขาก็เย็นชาขณะที่เขาถามว่าคุณฆ่าพ่อแม่ของฉันเหรอ ถูกต้องลุงฉางเซิงพูดด้วยสีหน้าหยิ่งผยองว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนฉันได้รับคำสั่งให้มาที่จินหลิงเพื่อดมกลิ่นและฆ่าครอบครัวสามคนของเย่ฉางเย่แต่น่าเสียดายที่สุนัขจิ้งจอกตัวเก่าเย่ฉางเย่ทำนายว่าจะมีภัยพิบัติและมีคนพาคุณไอ้ตัวน้อยออกไปล่วงหน้า ฉันคิดว่าการย้ายนี้อาจไม่ได้ผลแต่ฉันไม่เคยคิดว่าคุณจะแล่นเรือเข้ามาหากมีทางออกจากสวรรค์ หากเป็นเช่นนั้นบนถนนสู่เยลโล่สปริงให้ไปกับครอบครัวปู่ย่าตายายของคุณ ดวงตาของเย่เฉินเกือบจะระเบิดออกมาด้วยเจตนาที่เคร่งขรึมและฆาตกรรมในขณะที่เขามองไปที่ลุงฉางเซิงและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาฉันคิดที่จะล้างแค้นพ่อแม่ของฉันทุกขณะ หลังจากที่คุณตายอย่ารีบกลับชาติมาเกิดฉันจะพบว่าอีอิงมาสเตอร์ของคุณตัดเขาเป็นชิ้นๆและส่งเขาไปพบคุณในยมโลก ลุงฉางเซิงขมวดคิ้วและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเด็ก คุณรู้เกี่ยวกับหลอดหญิงหรือไม่ดูเหมือนนะว่าคุณรู้มากเกี่ยวกับเรา เย่เฉินเยาะเย้ยมันไม่ใช่แค่สังคมชิงที่แตกสลายเหรอ ทำให้ดูเหมือนนะว่ามันน่าประทับใจมากอาจบอกคุณด้วยว่าฉันมีคนระเบิดห้องทหารที่ตายแล้วของคุณในไซปรัส เย่เฉินกล่าวเสริมว่าโอ้ใช่ถ้าฉันพูดถูกคุณควรเป็นหนึ่งในสี่มหาเขาใช่ไหม แต่ตอนนี้คุณควรเป็นหนึ่งในสามมหาเขาแล้วและเมื่อคืนนี้สิ้นสุดลงสามมหาเขาจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นสองมหาเขา การแสดงออกของลุงฉางเซิงนั้นเข้มงวดขึ้นทันทีและเขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าลุงเจียนกงตายด้วยมือของคุณหรือไม่ เย่เฉินหัวเราะฉันไม่รู้ว่าเขาตายด้วยมือของคุณหรือไม่แต่ฉันยุ่งเกินไปที่จะฆ่าเขาในไซปรัสดังนั้นฉันจึงปอลูกปืนสองสามกระบอกและรอให้เขาโยนตัวเองเข้าไปในตาข่าย หลังจากนั้นเย่เฉินหัวเราะเบาๆและพูดว่ามันเป็นความตายที่น่าเศร้าสำหรับชายคนนี้เขาเป็นคนนับแต่เขาถูกปืนใหญ่เป่าเป็นชิ้นๆใบหน้าของชางเชงโบมืดมนอย่างหาที่เปรียบมิได้และเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเด็กดีดังนั้นคุณเป็นคนที่ทำงานกับเรา หากเป็นเช่นนั้นคนที่ช่วยครอบครัวแอนในนิวยอร์กตั้งแต่แรกก็เป็นคุณเช่นกันใช่ไหม เย่เฉินมองไปที่เขาแล้วมองไปที่สมาชิกในครอบครัวอันที่กำลังร้องไห้ตาแดงและพูดอย่างเฉยเมยว่า ถูกต้องมันเป็นฉัน เมื่อนึกถึงสิ่งที่หลี่หยาหลินเพิ่งพูดลุงฉางเซิงถามเย่เฉินว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็เป็นคนที่ช่วยหลินว่านเอ๋อในยุโรปเหนือด้วยเหรอ ใช่ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า เจ้านายอังกฤษของคุณต้องโกรธมากที่ไม่จับหลินว่านเอ๋อใช่ไหม ลุงฉางเซิงกัดฟันและถามว่าเด็กแหวนของหลินว่านเอ๋ออยู่ที่ไหน เย่เฉินยิ้มถอดถุงมือที่มือขวาออกแล้วค่อยๆยกนิ้วกลางไปทางโบชางเชงและแหวนที่ลินวาเนอร์มอบให้เขานั้นอยู่เหนือนิ้วกลางนี้อย่างชัดเจน ในขณะนี้เย่เชนมองไปที่ชางเชงโบและถามเขาอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าสุนัขแก่นี่คือสิ่งที่คุณกำลังพูดถึง